ปกติแล้วเนี่ยนะครับคนที่แวะเวียนมาที่นี่เนี่ยก็จะมาปรึกษาเรื่องให้ผมปรับบ้าน แต่วันนี้เนี่ยผมชวนแก๊ปธนเวทมา เพราะว่าเขาเนี่ยมีรายการเกี่ยวกับบ้านแล้วก็น่าสนใจ อันเนี้ยเขามาแนวสถาปนิกตัวจริง อันเนี้ยสถาปนิก
สถาปนิกคือคนที่ออกแบบ งานสถาปัตยกรรมอะครับ ซึ่งสมัยที่เรียนอยู่จำได้เลยว่าอาจารย์เนี่ยเขาจะบอกว่าคำว่าออกแบบหรือว่าดีไซน์เนี่ยมันคือการแก้ปัญหา หลายคนเองอาจจะมองสถาปนิกว่าเป็นคนที่สร้างบ้าน สร้างอาคาร สร้างตึก แล้วก็เป็นแค่เรื่องของความสวยงามเท่านั้นเนี้ยแต่จริงๆยังไงก็ตามแต่ในความสวยงามนั้นอ่ะมันก็ต้องมีการตอบหรือว่าการแก้ปัญหา นั่นหมายความว่าเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานมันต้อง work ด้วย
ตั้งแต่เด็กๆแล้ว พ่อแม่หรือว่าเพื่อนๆก็จะบอกว่าไอ้นี่มันเป็นสถาปนิกก็คือนึกเอา ซึ่งเป็นศัพท์ที่หลายๆคนก็คงคุ้นเคยอะกับคนที่แบบว่าชอบแต่งบ้านด้วยตัวเองหรืออะไรก็ตาม ก็นึกก็คือความคิดความคิดสร้างสรรค์ แต่จริงๆแล้วสถาปนิกเองเนี่ยก็เอาไอ้ตัวฟังก์ชัน ตัวโครงสร้างต่างๆเนี่ย มาออกแบบให้เกิดเป็นมิติที่สวยงาม แต่พี่ว่าเขามาด้วย หลักการด้วยเหตุผลเป็นหลักก่อน แล้วก็เอาความงามเนี่ยเข้ามาครอบ
มันก็จะกลับมาที่วลีที่หลายๆคนฟังหรือเคยได้ยินกันมาก็คือว่า form follow function อะไรเงี้ยรูปทรงหรือว่าความสวยงามอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันควรจะมาทีหลังหรือว่ามาตามการใช้งาน เพื่อให้สิ่งก่อสร้าง หรืองานสถาปัตยกรรมนั้นๆเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ด้วยเออมันไม่ได้ว่าถูกคิดขึ้นมาเพื่อความสวยงามอย่างเดียว
อารมณ์กับเหตุผลในการตกแต่งบ้านหรือทำบ้านเนี่ย มันไม่ใช่ศัตรูกันนะ มันเป็นเรื่องที่ต้องทำงานร่วมกัน เพียงแต่ว่า เหตุผล มันจะต้องถูกอารมณ์ มาครอบให้สวยงามขึ้น แต่เราไม่ได้ไปบงการเหตุผลนะ เพราะว่ามันต้องมีตรงนี้ เพราะไม่งั้นแบบฟังก์ชันตรงนี้จะไม่สะดวก เราเข้าใจได้ แต่ถ้างั้นเรา blend ด้วยสีดีไหม เราปรับด้วยโครงสร้าง shape แสงเงา ด้วยด้วยความคิดของเราด้วยสไตล์ เราก็ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทำงานด้วยกันได้
มันบางทีมันมี feeling แต่มันอธิบายไม่ได้นะเออซึ่งเราว่าสิ่งแบบเนี้ยก็ควรจะมีอยู่ในบ้านเออเพียงแต่อาจจะให้มันมาทีหลัง หรือหลังจากที่เราเคลียร์ทุกอย่างแบบ ถูกต้องแล้ว add มันเข้าไปในแต่ละจุด แล้วไม่จำเป็นต้อง add ตั้งแต่แรกก็ได้ สมมติระหว่างอยู่ๆไปเงี้ยค่อยๆเสริมเพิ่มเติม ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบบ้านเล็กบ้านใหญ่มีงบมากน้อยเงี้ยเราว่าสิ่งพวกนี้มันมัน add เข้าไปได้ แล้วก็ให้มันเป็นมุมที่แบบใจฟูพร้อมไปไปเผชิญอะไรของคุณต่อก็แล้วแต่เงี้ย
สิ่งหนึ่งที่เราแตกต่างก็คือความกล้าที่จะใส่ mood and tone ที่ อาจจะอยู่นอกกรอบสักนิดนึง ถ้าเทียบสถาปนิกหรือว่า interior designer เนี่ย เขาอยู่ในเวที่มันมีเหตุและผลเข้ามาทำให้งานเขาออกมาแล้วแบบว่าไม่ผิดพลาดอะมีความสมบูรณ์แบบในในเรื่องของฟังก์ชัน ประโยชน์ใช้สอย
การดีไซน์ของพี่ดุ๊กอะถึงแม้พี่ดุ๊กจะบอกว่าเออมันมีความนอกกรอบมีอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่ามันเป็นนอกกรอบในแง่ที่ว่าเหมือนเหมือนพี่ดุ๊กอาจจะไม่ไม่ได้คิดเป็นเชิงทฤษฎีแหละเขาก็จะคิดตามการใช้งานจริง ซึ่งจริงๆเออเราเชื่อว่าการคิดตามการใช้งานจริงเป็นหนึ่งในวิธีการที่ work ที่สุดนะเออ
การที่เราจะอยู่บ้านเนี่ยแน่นอนมันต้องตอบประโยชน์ใช้สอย แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าทุกอย่างมันมาด้วยความแบบว่า เป๊ะเป๊ะเป๊ะ มันก็อาจจะทำให้อารมณ์ของการอยู่บ้านมันก็ดูเครียดไปหน่อย สำหรับพี่มันคือความ ความมีสีสันในชีวิต การสร้างอาอารมณ์สุนทรี งานศิลปะให้อยู่รอบตัวเรา
พอมันถูกสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะคงอยู่ในที่ตรงนั้นไปอีกระยะเวลาหนึ่งเลยหรือบางงานอาจจะอยู่ไปห้าสิบ ร้อยปีหรือนานกว่านั้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเออเหมือนสิ่งต่างๆที่เราเห็นบนโลกใบนี้อ่ะดังนั้นเวลามันถูกสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ควรจะถูกคิด อย่างดีไม่ได้แค่ คนใช้งานวันนี้ด้วยซ้ำนะมันควรจะต่อเนื่องไปในอีกหลายชั่วอายุคนด้วยหรือเปล่า
เรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้จริงๆตั้งใจที่อยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจกับใครหลายๆคนที่รักบ้านในมุมต่างๆ
ครับ
วันนี้อาจจะได้มุมมองของคนที่เป๊ะในเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของการเขาเรียกว่าจัดระบบระเบียบของบ้าน
ครับ
กับคนที่รู้สึกว่า อารมณ์ของบ้านจะต้องเป็นยังไง
อืม
เอามาผสมผสานกัน ผมว่ามันก็เป็นโอกาสดีนะที่จะสร้าง ความคิดหรือแนวคิดให้กับคนที่ติดตามว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยตามผมอย่างเดียวเอาเรื่องอารมณ์อย่างเดียวอาจจะไม่พอเลี้ยวมาเรื่องฟังก์ชันบ้างก็ได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่เชื่อว่าวันนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยจะให้อะไรกับหลายๆคนที่ติดตามครับ
ครับ
นอกเหนือจากที่เรารู้ว่าเขาทำรายการเขาเล่นละครเขายังมี
ครับ
Product อันหนึ่งซึ่งน่าจะมาจากความชอบ
อ่า ครับ
ที่อยู่ในมือผมเนี่ยมันคือเป็นเหมือนสมุดโน้ต
ครับ
น่ารักมากเลยอะ และที่สำคัญก็คือใช้งานกราฟิกที่ตัวเองชอบ
ฮะ อย่างเล่มนี้ฮะมันจะเป็นสมุดแบบระบุเป้าหมายก็คือภายในครับพี่ดุ๊กมันจะเป็นแบบ มันจะไม่ได้เป็นแค่ตารางวันเปล่าๆแต่ว่าเราจะมี สิ่งที่ให้คุณเขียนโดยที่เหมือนให้ reflect หรือสะท้อนตัวเราเองครับ Goal Planner มันคือระบุเป้าหมายผมตั้งชื่อว่า now or never พี่ก็คือถ้าไม่ทำวันนี้ อาจจะไม่ได้ทำมันอีกเลย
อ่า
อ่าแล้วพอเข้าไปเงี้ยฮะตั้งแต่หน้าแรกผมก็จะมีมี detail ที่เล่นเหมือนกับว่าแบบให้คุณบอกหน่อยว่าแบบคุณอายุกี่วันแล้ว แล้วคุณยังมีเวลาเหลืออีกกี่วัน คือคนเราจะมีอายุประมาณสัก สองหมื่น กว่าวันอะไรเงี้ย
อืม
เออผมก็จะเหมือนเล่นเป็นกิมมิคว่าอ่ะตอนนี้เราโตมาสมมติเรา สามสิบ ขวบเอา สามสิบ ไปคูณวันสิเออสมมติมันเป็นหลักพันหรือหลักหมื่นอะไรเงี้ยแล้วคุณเหลือเวลาอีกกี่วันนะแล้วก็ข้างในเองมันก็จะมีคำถามเหมือนให้ให้เราเช็คตัวเองว่าแบบว่าคุณชอบอะไรคุณเคยทำอะไรมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมนี่ไงก็คือแบบว่ามีมี
เออ
dream ยังไง
ใช่ครับ
อ่ามี hobby อะไรเชื่อในเรื่องไหนก็ใส่เข้าไปมันเหมือนสมุดที่ให้คุยกับตัวเอง
ฮะ ครับ ผมว่ามันจะทำให้เราได้ได้กลับมาทบทวนตัวเองเพราะก่อนที่เราจะตั้งเป้าอะไรสักอย่างอ่ะผมว่าควรจะรู้ก่อนว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรปัญหาที่ผ่านมาคุณเป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับก็ก็ถือว่าเป็นสมุดหนึ่งที่อันนี้ก็ก็ feedback ดีคนก็สนใจแล้วก็
น่าสนใจ
ครับ
ก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเซตตัวเองให้เป็นระบบ
อา
ก็อาจจะต้องคุยกับตัวเองในหนังสือเล่มนี้อย่างนี้ถ้าเกิดเขาสนใจก็สั่งออนไลน์เหรอฮะแล้วมีขายที่อื่นอีกไหม
อาครับ ใช่ใช่ครับออนไลน์ก็มีมีก็มีตามในห้างพวกแบบ stationery zone ต่างๆครับในบี
อืม
ทู เอส บี Trend Loft อะไรแบบนี้ครับครับ
ออนไลน์ขึ้นมาเลยครับฟึบตามนี้เลยนะครับซึ่งอันเนี้ยผมเชื่อว่าบางคนอาจจะตั้งเป้าแบบเนี้ย
อืม
ยิ่งถ้าคุณอายุในตัวเลขตอนแรกใส่ลงไปหลักยังน้อยอยู่แล้วเหลือเวลาเยอะอยู่เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
รีบทำเถอะ